เขาไปพบว่าตอนเรานอนอ่ะ
ครับ
มันจะมีการเคลื่อนที่ของน้ำไขสันหลังแบบที่แบบเหมือนล้างสมอง
อืม
ชะสมองทำความสะอาด
การนอน
คนไม่นอนอ่ะ
อ้าว
ก็จะมีปัญหา
อ้าว
<laughs> จ่อยจ่อย
<laughs> จ่อยเลยอ่ะจ่อยเลยอ่ะ
จ่อยเลยจ่อยเลย นี่ concept นี้ผมพูดตลอดเลยผมรู้สึกว่าคนชอบคิดว่าการนอนเป็นการเสียเวลา มีชีวิตต้องใช้การนอนนี่ถ้าไปดูเนี่ยเมื่อกี้เราตอนนั้นตอนต้นรายการเราคุยกันว่าสมองใช้พลังงานใช่ไหมครับ
ต้อง อือฮึ
ตอนนอนมันเหมือนน่าจะเหมือนปิดสวิตช์นะ
อืม
ไม่ใช้พลังงานเกือบจะเท่าเดิม
อย่างทุกอย่างทำงานอยู่
หรือเยอะกว่าอืม แล้วคนที่ไปนอนความจำดีขึ้น ถ้าไปเรียนหนังสือแล้วไปนอนคนก็มีการศึกษา เอาคนไปเรียน รอแปดชั่วโมงกลุ่มหนึ่งรอแบบไม่นอนอีกกลุ่มหนึ่งรอแบบนอน
อือฮึ
ไอ้กลุ่มที่ได้นอนความจำเรื่องนั้นดีขึ้นจริงๆไอ้กลุ่มแรกมันน่าจะดีกว่านะเพราะมีเวลามานั่งคิดทบทวนอะไรถูกไหม
อืมอืมนั่งนั่งอ่านหนังสือ
ไอ้นี่คือปิดสวิตช์นะ ไปนอนเลยไม่รู้สึกตัวเลยพอตื่นมาเฮ้ยความจำดีเอาเป็นว่าการนอนมีฟังก์ชันและหนึ่งในฟังก์ชันที่สำคัญก็คือการล้างโปรตีนทีนี้คนชอบคิดว่า เฮ้ยไม่นอนสักสองวันแล้วกันช่วงนี้ deadline
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปนอนชดเชยเอาอ่ะถ้าสั้น
ชดเชยเอาเดี๋ยวให้สักสิบห้าชั่วโมงวัน
สั้นๆก็ไม่เป็นไรมึงก็เดี๋ยวคืนอะไรเงี้ยแต่เนี่ยการที่มันถูกกวนบ่อยๆมันจะทำให้นาฬิกาของการนอนมันรวน
อ่า ครับครับ
ซึ่งนาฬิกาของการรวนนอนมันรวนปุ๊บก็จะทำให้
อือฮึ
สุขภาวะการนอนคุณภาพการนอนไม่ดีซึ่งก็จะมีผลเป็นโดมิโนเลย